สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็ วันนี้นะครับเปลี่ยนแนวนะฮะมาแนะนำหูฟังแบบนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นหูฟังนะครับ หูฟัง บลูทูธนะครับ แบบมีสายแหละ แบบเป็นสร้อยคล้องคอไปเลย นะครับ ก็นิยมกันอยู่เหมือนกันนะ มันไม่หายนะสำหรับท่านที่ออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยเห็นเขาชอบซื้อไปใช้กันนะ แต่ว่าตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาจากแบรนด์ Joyroom นะครับ รหัส JR นะครับ -DY01 นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธแบบ2 Dynamic Driver ต่อข้างนะครับ แบบนี้นะ คือเป็นตัวหูฟังทรงเนี้ยที่เป็น2 Driver นะ ก็ยังไม่มีใครเขาทำมานะ ก็เป็น Joyroom แบรนด์แรกนะที่ผมเคยขายนะ ส่วนมาก ที่เคยขาย2 Driver แบบมีสายจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็จะไม่ใช่สายคล้องคอแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาในรหัส JRDY01 นะครับ สเปคหน้ากล่อง layout กล่องก่อนก็ทั่วๆไปแบบ Joyroom นะครับ สีขาวมีโลโก้เขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขาจะเขียนมาอยู่ตรงนี้เลย Dual Dynamic Speaker นะครับ ก็เป็น driver แบบ Dynamic ข้างละ 2 ตัวนะครับ นี่นะครับ เป็น Hi-Fi Sound Quality นะครับ ผมลองฟังดูแล้วล่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Wireless Neckband นะครับ Headphone ก็คือเป็นหูฟังบลูทูธแบบเป็นสร้อยคล้องคอนะครับ Neckband นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆเป็นรายละเอียดนะครับ ตรงนี้สีบอกนะครับ มีสีดำนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้บอกว่า Smart Magnetic นะครับ Design Easy to Carry ก็คือเวลาเราใส่ที่คอ ใส่ไว้ที่คอ คอไว้ที่คอนะครับ ตัวหูฟังมันก็สามารถเอามาแปะติดกันได้ด้วยแม่เหล็กแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ก็ไม่ร่วงหล่นหายแน่นอนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ในทุกคลิปนะ ก็อย่าไปเชื่อมากครับ ตรงนี้น่าจะได้ประมาณสัก 6 นะครับสำหรับคนใช้งานทั่วๆไปนะ เพราะว่า เวลาเขา test เนี่ยเขาก็เปิดระดับเสียงไม่ค่อยดังมากนะครับ มันก็จะทำให้ช่วงเวลาที่เขาใช้ทดสอบค่าสเปคเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าใช้จริงเราก็ตีเผื่อไว้หน่อยก็ได้ เพราะเราใช้งานข้างนอกเปิดดังอยู่แล้วนะครับ ก็แบตลดเร็ว นะครับ บลูทูธยังเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับ แต่หูฟังแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสเปคนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสเปคต่างๆของตัวหูฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆ ผมดูเดี๋ยวชี้ให้ดูตรงจุดที่เราต้องสนใจก็พอ นะครับ มันจะเยอะ ก็โมเดลนะครับ type เป็นแบบ in ear นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับAudio decoding นะครับ เป็น SBC นะครับ แล้วก็ support HSP HF แล้วก็ A2DP AVRCP ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปกตินะครับ เป็น codec มาตรฐานที่ใช้กันนะครับ ตอบสนองความถี่มาตรฐานนะครับ 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ถึง20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็20 เฮิร์ตถึง 20,000 เฮิร์ตนะฮะแล้วก็ Speaker Type นะครับเป็นแบบ2 Dynamic Driver ต่อข้างนะครับ ขนาด Driver คือ 8 มิลนะครับ ข้างละ ตัวละ 8 มิลนะครับ คูณ 4 ตัวก็คือข้างละ 2 นะครับ อัตราการใช้ไฟ 3 มิลลิวัตต์นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวก impedance ของตัวหูฟังนะฮะ 32 โอห์มนะครับแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ 105 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง อย่างที่เขาแจ้งไว้นะ คุยโทรศัพท์ได้ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ standby time ได้ 48 ชั่วโมงนะครับ คือถ้าเราติด เชื่อมต่อไว้แล้วไม่ได้ใช้นะฮะได้ 48 ชั่วโมง นะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 1.5 ชั่วโมง ใช้ไฟ 200 มิลลิแอมป์นะครับ 5 โวลต์เวลาชาร์จแบตนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จยังเป็นไมโคร USB อยู่นะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติก ABS กับตัวสายเป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ 27 กรัมนะครับ ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่อง ก็แน่นอนเป็นหูฟัง in-ear เขาจะมีจุกมาให้สำรองนะครับ ก็มาตรฐานเนาะ เขาจะใส่อยู่ที่ตัวหูฟังเป็นไซส์กลางนะครับ แล้วก็ มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ให้อีกอย่างละคู่นะครับ คู่มือ 1 อันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จแบบไมโคร USB ธรรมดานั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวหูฟังกันนะครับ ขอเลื่อนก่อน ตัวหูฟังก็เป็นหูฟังแบบสร้อยคอนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธ2หูนะ แบบที่เป็นสร้อยคอนะ แล้วก็ไออันนี้มันดีอย่างนะครับ ตัวสร้อยคอมันเขาทำมาเป็นสายซิลิโคนเลยเนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมว่าจริงๆแล้วไอเดียในการออกแบบแบบนี้มันดีนะครับ คือมันก็ใส่แล้วเหมือนสร้อยคอนะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่หักไงเห็นไหมฮะ คือสมมุติว่าผมจะขยุ่มเก็บแบบนี้นะครับ บางรุ่นมันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสร้อยแข็งๆเลยนะครับ มันก็จะต้องคล้องไว้ที่คอ แล้วก็บางครั้งเวลาไปทับไปอะไรเงี้ยมันจะหักได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยขยุ่มยังไงก็ได้นี่นะครับ เห็นไหมฮะผมบี้ๆไปเลยพอปล่อยมาเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการออกแบบที่โอเคนะสำหรับท่านที่ชอบใช้แบบที่ทรงเป็นสร้อยคออยู่แล้วนะครับ วัสดุตรงนี้ก็เป็นสายยางซิลิโคนนะครับ ตามที่เขาแจ้งมานะครับ แล้วก็ตรงปลายสายตรงนี้ปลายขั้วที่จะไปออกหูฟังเนี่ยก็เป็นพลาสติก นะครับ ในส่วนของเดี๋ยวผมดูด้านก่อน มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งาน ขอดูข้างหูฟังก่อนนะ แบบนี้นะครับเวลาใช้งานคล้องนะฮะก็จะอยู่ด้านนี้ ก็ ตัวหูฟังนะ ข้างซ้ายนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีสกรีนยี่ห้อเขาไว้ตรงนี้นะครับ Joyroom แล้วก็ด้านหลังก็เรียบๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของปลายด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นส่วนของ Control Unit นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดรับสายวางสายนะครับ ลดเสียงเร่งเสียง รวมถึงการเลื่อนเพลงด้วยนะ ก็จะใช้ Control ตรงนี้ทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ตรงกลางแล้วก็อันนี้นะครับบนล่างแบบนี้นะครับ ช่องชาร์จมีฝาปิดนะครับ เปิดมาเป็นแบบ Micro USB นะครับใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับไฟจะอยู่ตรงนี้นะฮะรูเล็กๆตรงนี้ นะครับเวลาเราเปิดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกมาตรฐานต่างๆนะครับเหมือนทั่วไปนะที่เขา จะสกรีนมาบอกเรารวมถึงค่าที่เขาใช้ในการชาร์จนะครับว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะครับแบตในตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นกฎหมายนะรวมถึง ชื่อโมเดลรุ่นนะครับ JR-DY01 ก็จะพิมพ์อยู่ตรงนี้เช่นกันทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังนี่นะครับเป็น Dynamic Driver 2 ตัวต่อข้างเนี่ยอันนี้เห็นเขาทำมาใสๆเลยเห็นเลยเห็นไหมนี่1ตัว2ตัวนะครับแบบนี้ นี่ นะครับ ขนาด8มิลลิเมตรนะครับ2อัน นี่นะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ตัว housing ด้านนอกตรงนี้นะครับก็เท่าที่สัมผัสดูเป็นอลูมิเนียมนะครับเย็นๆนะครับ เป็นอลูมิเนียม ดีไซน์แบบนี้นะครับให้รู้ไปเลย2 driver นะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับในส่วนของด้านในนะครับตรงที่ มี stem อยู่แล้วก็เป็นฝาที่ใช้ปิดตัว driver เนี่ยก็เป็นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับโชว์ driver ไปนะครับจุกยางก็ทั่วไปไม่มีอะไรนะครับเวลาเราใส่ไว้ที่คอมันก็จะแปะติดกันแบบนี้ได้ด้วยแม่เหล็กนะครับทำให้เวลาใส่มันจะเหมือนสร้อยนะมันก็จะไม่ร่วงหล่นหายนะฮะหลายๆท่านก็ชอบหูฟังแบบนี้กันนะสำหรับออกกำลังกายหรือว่า เห็น Messenger หลายๆท่านเอาไปใช้กันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเคยใช้ TWS แล้วมันชอบหล่นหายนะฮะเวลาถอดหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยหล่นหายไม่หายก็พังนะฮะมันร่วงบ่อย ก็แบบนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีนะครับพอหล่นมาปุ๊บมันก็ยังห้อยอยู่ที่คอนะครับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ย พอมันมีขนาดตรงนี้ใหญ่ได้หน่อยเนี่ยเขาก็สามารถใส่แบตเตอรี่ได้เยอะนะครับทำให้แบตมันค่อนข้างนานนะซึ่งก็เป็นขวัญใจหลายๆท่านนะที่ชอบใช้หูฟังทรงนี้ นะครับส่วนรายละเอียดวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไร นะครับเป็นหูฟังบลูทูธธรรมดาไอ้อย่างนี้จะใช้ง่ายนะครับแค่เปิดแล้วเชื่อมก็ใช้ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเดี๋ยวผมลองเชื่อมให้ดูเลย ก็เหมือนเคยนะฮะ คลิปการเชื่อมต่อเนี่ยผมจะแนะนำสำหรับท่านที่ ผมจะคิดว่าท่านที่ฟังแนะนำคำแนะนำเนี่ยไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่าไม่มีอะไรนะครับข้ามไปได้เลยนะครับตอนก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเพราะวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆแต่ว่าท่านที่ใช้งานไม่เป็นเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าต้องทำอะไรก่อนหลังนะอันดับแรกนะครับหลังจากที่เราแกะหูฟังออกมาจากกล่องนะครับเช่นเคยเหมือนในทุกคลิปนะ เราเปิดฝาตรงนี้นะครับเปิดมาแบบนี้นะครับเอาสายชาร์จเสียบนะครับแล้วเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับอันดับแรกเลยสัก 10-15 นาทีนะครับเพื่อ1เลยนะครับเป็นการเช็คว่าระบบการชาร์จของตัวหูฟังเนี่ยมันสมบูรณ์ปกติไหมนะครับ แล้วก็บางทีถ้ามันจะไม่มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ เวลามันเชื่อมต่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อยากหรือว่าติดติดดับดับแล้วก็จะทำให้หงุดหงิดใจกันเปล่าๆนะครับ ก็แนะนำว่าเอาไปเสียบชาร์จแบตไว้สัก 15 นาทีก่อนนะครับ เสียบเสร็จไปอาบน้ำไปทำอะไรค่อยขึ้นมาลองเชื่อมต่อดูนะครับ ก็จะได้รู้ว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ค่าปกติของมันเป็นไงรวมถึงเป็นการเช็คระบบชาร์จมันไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราชาร์จแบตได้แล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์มือถือเรากันนะครับ อันดับแรกนะครับ ปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับเพราะรูปเปิดปิดตรงนี้ก็กดค้างไว้แบบนี้นะครับ มันจะกดนานหน่อยนะ กดค้างไว้เลยอย่างนี้ เห็นไหมครับต่อมันจะติดเป็นไฟ2สีแบบนี้นะสำหรับครั้งแรกเห็นไหมครับ มันจะติดเป็นแดงส้มแดงส้มขาวส้มขาวส้มแบบนี้นะครับ อันนี้คืออยู่ใน pairing mode นะครับ เป็น pairing state นั่นเอง ก็หลังจากที่มันกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราทำเอาอุปกรณ์เรามานะ แล้วก็เปิดหน้าบลูทูธขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะเจอรายชื่อตัวหูฟังนี่นะครับ JR-DY01 ผมก็กดเชื่อมต่อเท่านี้เอง นะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วสำหรับบลูทูธแบบนี้มันเชื่อมง่ายนะ มันไม่ต้องไปทำอะไร นะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้จะเห็นว่าไฟมันจะไม่กระพริบแล้วเห็นไหมฮะ สีส้มจะหายไปแล้วนะครับ ก็คือมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โดยที่ ปุ่มต่างๆ ตรงที่ใช้สั่งงานเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดคู่มือให้ดูเลย แต่ว่าทั่วไปมาตรฐานนะครับ ก็ ตัวนี้จะมี เร่งเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายอะไรปกตินะครับ โดยที่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน Audio Function นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกให้เลยนะฮะนี่ใช้เป็นอยู่แล้ว ก็ กด 1 ครั้งนะครับ ปุ่มบวกเนี่ยเป็นการเพิ่มเสียง กดลบ1ครั้งเป็นการลดเสียงนะครับ ในโหมดฟังเพลงนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเพลงหยุดเพลงก็กดตรงกลาง1ครั้งนะครับ ถ้ามันหยุดอยู่กด1ครั้งก็จะเล่นเล่นอยู่กด1ครั้งก็จะหยุดสำหรับตรงกลางนะครับ แล้วก็ปุ่มบวกเนี่ยมันเป็น2ฟังก์ชันเหมือนปุ่มลบนะ ก็คือถ้าเรากดค้างไว้นะครับ มันจะกลายเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ถ้ากดแบบกดแล้วปล่อยแบบคลิกนึงอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แต่ว่าถ้ากดค้างจะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้า ปุ่มลบก็เหมือนกันนะครับ กด1ครั้งจะเป็นการลดเสียง แต่ว่ากดค้างเนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับไป1เพลง เท่านี้เองนะครับสำหรับฟังก์ชันการสั่งงาน ส่วนเวลาสายโทรศัพท์เข้าก็กดตรงกลาง1ครั้งนะครับ เป็นการวางสายนะครับ ถ้าจะปฏิเสธสายในขณะที่มีสายโทรเข้ามาก็กดค้างไว้1วินาที มันก็จะปฏิเสธสาย ก็ฟังก์ชันมีเท่านี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับอ้อลืมนะฮะแล้วก็มี Siri ด้วยนะครับ ถ้า เราไม่ได้ทำอะไรอยู่เลยนะครับ แล้วกดตรงกลางค้างไว้1วินาทีจะเป็นการเรียกใช้Siri หรือว่าGoogle Assistant นะครับ ก็ตามระบบโทรศัพท์เนาะ ก็ฟังก์ชันมีแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร แล้วก็เวลาปิดนะครับ สมมุติว่าเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะ เห็นไหมมันเชื่อมต่ออยู่นี่นะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ วิธีการใช้งานเวลาปิดก็กดค้างนานนิดนึงเหมือนตอนเปิดนะครับ กดค้างไว้จนไฟสีส้มมันกระพริบ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดหูฟัง นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะหยุดเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ DY01 แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับ พอเราจะใช้เราก็ไม่ต้องมาเชื่อมต่อหน้านี้อะไรแล้วนะฮะ ให้เราทำการกดเปิดไว้เช่นเดิม อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมต่อกับมือถือที่เราเชื่อม ไว้ก่อนหน้าเองนะครับ เท่านี้เลยง่ายๆนะครับเนี่ยหยุดกระพริบแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับการใช้งาน ตัว JR-DY01 นะครับ ตัว Neckband Headphone นะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากและซับซ้อนนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ มันมีแค่ 3 ปุ่ม control นะ ในส่วนของคุณภาพเสียงก็ต้องบอกว่า เบสเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็น2 driver แล้วก็เป็น driver dynamic ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เสียงเบสเนี่ยเยอะท่วมเลยทีเดียวสำหรับท่านที่ต้องการเสียงเบสนะครับในหูฟัง 1 ชุดนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เบสเยอะมหาศาลเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับ JRTL7 นะผมว่านะ เสียงคล้ายๆกัน แต่ว่าไอ้แบบนี้ก็ดีอย่างนะครับ มันก็ราคาถูกกว่าแล้วก็ สำหรับท่านที่ชอบแบบคล้องคอนะ ไม่กลัวว่าต้องขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ไม่หายด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่ง นะครับ รวมถึงการพกพาที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ คือถ้าเราไม่คล้องคอเราสามารถขยุ่มขยุ่มขยุ่มไปในกระเป๋าฟิตเนสได้เลย มันไม่เจ๊งนะครับ อันนี้คือผมชอบนะสำหรับ ในกรณีที่เป็นหูฟังหน้าตาแบบเนี้ย นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยมันพับเก็บไม่ได้นะมันเก็บยากอย่างนี้เราอาจจะหาถุงผ้าอะไรมาใส่เก็บเข้าไปก็เล็ก ๆ ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JR-DY01 นะครับ Dual Dynamic Driver นะครับ Neckband นะครับ Wireless Headphone ก็สำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็เช่นเคยนะ ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายและก็ช่องทางอื่น ๆ ของเรานะ ก็จะได้การรับประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ